ก็สวัสดีครับแฟนคลับของฟิลิปนะครับ ก็เมื่อสักครู่นี้ผมก็ได้สัมภาษณ์ ของรายการทุบโต๊ะข่าวนะครับนะฮะวันนี้เองนะครับประมาณสักบ่ายโมง ก็มาเจาะฟิลิปประเด็นเรื่องนะครับอภินิหาร ผู้วิเศษก็เจ้าเก่าเช่นเคยนี่แหละครับนะฮะคราวนี้ก็ไปในโน่นเลยนะครับ ลงไปในมหาสมุทรนะครับ นะครับใต้บาดาลไป ไปค้นหาทรัพย์สมบัติของพญานาคโอ้โหมีเยอะแยะเลยนะครับนะครับก็เป็นความคิดเห็น ของผมแค่นั้นเองนะครับที่ให้ ให้ไปกับสังคมนะครับนะฮะก็ติดตามคืนนี้ได้เลยนะครับทางช่อง นะครับอมรินทร์ทีวีนะครับช่วง ทุบโต๊ะข่าวนะครับนะฮะ ครับก็มีทั้งไทยรัฐนิวนะครับ ทุบโต๊ะข่าวช่วงนี้ก็มาสัมภาษณ์นะครับ นะฮะทาง ทาง ทางไหนนะทาง ทุบโต๊ะข่าวนะครับตัวมาช่วงแรกก็เกี่ยวกับทุบมานะครับ การเสกนะครับพระธาตุนะพระธาตุมานะครับส่วนทางช่องไทยรัฐนิวนะครับก็มาเกี่ยวกับการนะครับ เสกนะครับอันนี้ก็เป็นเสกนะครับ เหล็กไหลนะครับก็มีพระธาตุกับเหล็กไหลนะครับ ฟิลิปก็ ก็มีหน้าที่นะครับ ชี้แจงความจริงให้ทราบแค่นั้นเองนะครับว่ามันเป็นมาอย่างไรนะครับผมก็ชี้แจงไปแล้วในประเด็นของ เอาของ ของพระธาตุก่อนพระธาตุก็หนีบไว้ตรงนิ้วโป้งแค่นี้เองนะครับ นะฮะนี่นะฮะหนีบไว้ตรงนิ้วโป้งนะครับแล้วก็คุยกับพระคุยกับคนดูไปเรื่อยๆนะครับนะฮะ แล้วเวลากล้องจับก็อย่างนี้เลยนะครับ ก็มีคลิปหลุดอยู่ครับผมก็โพสให้ดูไปแล้วเครื่องคลิปหลุดนะครับ ก็ทำนี้นะครับก็เห็นเนี่ยเห็นอยู่นะครับเนี่ยก็จะไหลลงมา ปุ๊บมานะฮะอันนี้นะครับเสกพระธาตุ ส่วนในของที่ ที่กระบี่กระบี่กระบี่ กระบี่นั้นก็เหมือนกันก็หลุดเหมือนกันนะครับนั่นก็เป็นคลิปหลุดก็เห็นคาตาผมก็ลงคลิปให้ดูแล้วอันนั้น นะครับเสกเหล็กไหลเหล็กไหลทัพพีนะครับมีเหล็กไหล เหล็กไหลนะครับปีก ปีกแมงทับอ่าไม่ใช่ทัพพีเหล็กไหลปีกแมงทับก็ก็หนีบไปไว้นี่เหมือนกันนะครับ เขาก็หนีบไปไว้เนี่ยนะครับอ่าหนีบไปไว้อ่าหนีบไปไว้อย่างนี้ นะครับอ่าอันนั้นยิ่งเล่นยิ่งง่ายใหญ่เลยไปจับมือนักข่าวแบบนี้ก็ซ่อนไว้ก่อนแล้วจับมือนักข่าว แล้วก็ยกขึ้นไปวุบมานะครับอ่าแล้วก็ เนี่ยนะครับแล้วก็มามามาเนี่ยก็ค่อยๆค่อยๆ เขี่ยเขี่ยออกมานะครับเนี่ยเดี๋ยวก็ออกมาเนี่ยนะครับ มันก็น่าขำวันนั้นที่ เขาไปเจาะนะครับไทยรัฐนะครับแหม อาจารย์เขี่ยไม่ออกครับขาอยู่อย่างนี้ ก็เห็นชัดๆเลยเลยเลยนะครับว่า นะครับนี่ก็เป็น ก็ผมก็ก็ได้ทำหน้าที่ ส่วนของของผม นะครับ นะ ครับ ผม ฟิลิปก็ให้ข้อเท็จจริง นะครับกับประชาชนนะครับให้ทราบนะฮะว่ามันเป็นมาเช่นไร นะครับ ก็ ด้วยความเคารพนะครับก็ไม่ได้ว่าจะไปว่าอาจารย์เขาทั้งสองท่านนะครับแต่เรื่องข้อเท็จจริง นะครับก็ต้องพูดกันในในตามเรื่องข้อเท็จจริงนะครับวันนี้ฟิลิปผมกลับลาไปก่อนครับกลับสวัสดีครับแล้วก็ฝากนางฟ้ามายากลนะครับจัดเลี้ยงสังสรรค์เรียกนางฟ้ามายากลได้เลยครับเพราะมันตอบทุกโจทย์น่ารักทุกคนสวยทุกคนโดยเฉพาะฟิลิป ปั้นเอง
เรานะคะ
เอาตาลมาอยู่ตรงกลางลูก
อยากดูชมเดี๋ยวสิหนูเขิน
ตาล อยู่ตรงกลางเลยนะ ความสวยความงามใครๆก็อยากดูค่ะ
เอาอย่างเงี้ยแหละ ความสวยความงามพี่ก็อยากดูค่ะ
อ่ะ ดังๆลูกดังๆ
ป้าไม่พูดได้ไหมป้าหัวเราะเอง
อ้าว
เดี๋ยวนับแต่สามสี่ให้
ไม่เป็นไรไม่อย่างเงี้ยดีธรรมชาติทองแดงดีรู้แล้วได้
สามสี่ให้ สาม แหล่งตายเลย
เออ